กินข้าวแลงเสร็จเรียบร้อยนี่จ้ายายช่วยกับพาเก่งกับพี่หญิงไปไต่แมงจีซอนอยู่นาจ้ายายช่วยว่าหลายหลายบางมื้อได้มื้อละสองโลสามโลพะนะจ้าป๊าดถูกคือดีแท้ไปพี่หญิงได้การเฮาขึ้นซาเล้งพ่อขับซาเล้งออกไปฮอดนาจ้าเอาป๊าดโถยายช่วยบรรยากาศอีหยังคือดีแท้เจ้าคือบ่บอกข่อยซื้อน้ำเก๊กฮวยมากินแหน่เป็นตาอันกินน้ำเก๊กฮวยดีแท้พะนะยายช่วยได้ว่าเอามันคือบ่ซื้อมาคั่นน่ะเอาจักแล้วเก่งก็บ่รู้ว่ามันสิมีหม่องนั่งแบบนี้เนาะเก่งว่าจั่งซี้จ้านี่แหมยายช่วยเราเป็นเลื่อยไม้ซ้ำสาต้นย้อยใหญ่จ้าแล้วก็มาเฮ็ดเป็นม้านั่งนี่แหมความยาวประมาณห้าหกเมตรได้อยู่ดอกเออดีบัดนี้บรรยากาศดีคักยุงก็บ่มีจักโตบัดนี้เก่งก็ไปซ่องซ้ายซ่องขวาหากระชังปลาตาทองจ้านี่แหมเราเลี้ยงปลาหมอปลาดุกเนาะจ้าเป็นกระชังกระชังไว้ประมาณนี้เราเลี้ยงไว้แล้วก็แพงของเราเนาะบัดนี้เราย้านคนไปลักเนาะจ้าเราก็นอนนาตลอดเด้เราบ่หนีไปจากนาเลยหลังจากนั้นเก่งก็ถามพี่หญิงพี่หญิงพี่หญิงแม่ถามหลานแหน่หลาบ่ได้มาหน้ายามมื้อคืนแบบนี้โดนปานใดแล้วน้องหญิงเลยว่าอุ้ยแม่หลาก็จำบ่ได้โดนเลยในตลาดเป็นเด็กน้อยพุ่นป๊าดแปลว่าโดนคักแม่ว่าพาหลาออกมาหน้ายามมื้อคืนแบบนี้เนาะจ้าเก่งเลยบอกว่าพี่หญิงบัดที่นี่พี่หญิงพี่หญิงตาทองไต่แมงไว้โดนแล้วได้ปะเฮายางลงไปจอบเบิ่งมันน่ะมาไปก็ได้วางสิจ้านี่บัดนี้เก่งกับยายช่วยจ้าก็ย่างลงไปกับพี่หญิงย่างลงไปเบิ่งว่าแมงมันมาไปนี่ประมาณสองทุ่มเด้ที่ย่างลงไปเบิ่งนี่เอายายช่วยมันก็มีอยู่เด้ล่ะประมาณสามสิบสี่สิบตัวอยู่ป๊าดไปว่ามันมาอยู่พี่หญิงก็ได้วางสิจ้าอันนี้ขนาดหัวตะไตเด้นี่ยังมาหลายคักปานนี้ซัวโดดไปก็นี่สิบ่เต็มกันกะละมังพุ่นติเก่งวางสิโอ้ยมันมันเก่งเห็นแมงจีซอนบินมาเท่าใดเก่งข้างมันเนาะจ้ายายช่วยเลยว่ากูเก็บดูแล้วสู้กับแม่กับลูกพากันเก็บโลดบ่คันได้เก็บจักเทื่อพะนาวาจานี่เก่งก็เลยเก็บเก่งที่แรกเก่งว่าจะเอาตะกร้าสีแดงๆส่วนเอาเนาะจ้าแต่ว่าส่วนมามันได้แมงคิวประมาณนี้แหมแมงคิวตัวน้อยๆดำๆแหมเก่งก็เลยว่าโอ้ยมันบ่คันหลายปานใดเอามือเก็บเอานี่บานนี้ตอนสามทุ่มลงไปว้ายเต็มกะละมังสิมาเก็บจังใดจังค่อยสิเก็บเอาได้นี่จ้าก็เอาตะกร้าสีแดงๆละส่วนขึ้นเออได้แมงคิวก็ไปเลือกเอาที่หลังโลดก็เลยวางสิส่วนเอาส่วนเอาแหมเห็นแมงจีซอนเท่าใดข้างมันอืมเก่งได้ว่ายายช่วยยายช่วยมือหลังมาส่วนเก่งนี่เด้อเก่งคือมันคักมันแน่แต่อุ้ยไปอันทอดเนาะไปทอดหรือว่าไปขั่วคือสิแซ่บแต่ว่าส่วนเก่งน่ะเก่งมักขั่วมากกว่าจ้าทอดอ่ะมันกรอบโพดมันบ่มีความรู้สึกของแมงจีซอนประมาณนี้แหมแต่ว่าคันขั่วนี่ใส่ตะไคร้ใบเตยจังซี่มันสิแซ่บบัดนี้นี่นี่จ้าตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาเก่งก็ได้ขะคุแมงจีซอนแล้วก็กล่องข้าวน้อยกล่องหนึ่งที่ห่อไปกินซุมื้อล่ะทุกมื้อนี่เก่งประหยัดเนาะจ้ายังห่อข้าวไปกินทุกมื้อเด้เก่งก็เลยโทรหาอ้ออ้อเอื้อยได้กะกะคุแมงจีซอนไปอยู่เด้อเตรียมแนวมาขั่วเด้ออ้อก็ได้เอาใบเตยจ้าตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดมาขั่วใส่นี่จ้ายังก็เตรียมอุปกรณ์บัดนี้ก็ขึ้นรถไปเฮ็ดงานเลยนี่รถพร้อมแล้วก็ขึ้นรถไปเฮ็ดงานพอไปถึงอบตบานที่นี่
อ้อก็เห็นแมงจีซอนบัดนี้ยายป๊าดเจ้าคือได้หลายแท้พะนะเอาไปคั่วไปคั่วว่าจั่งซี้จ้าอ้อก็เลยเอาไปคั่วป๊าดพอคั่วออกมาแล้วคือได้หลายแท้วะตอนเอื้อยเอามามันคือน้อยน้อยหนึ่งหุ้ยเจ้าอย่าว่าน้อยเถาะบักหลายข้อยซาวขึ้นข้อยไปเรียกอันแมงขิวออกตั้งว่าหลายว่าซั่นว่าจ้าอ้อว่าเออแมงขิวน่ะคือมันมากับแมงจีซอนเนาะจ้าแมงขิวก็โตอ้วนอ้วนบัดนี้เก่งใส่ตะกร้าตักขึ้นมาบัดนี้เออก็มานำกันหมดได้มาเรียกเอาหุ้ยได้หลายเด้ล่ะเนาะก็เลยว่าจั่งซี้ไสๆเอื้อยลองซิมเบิ่งดูมันแซ่บบ่ซิมเข้าไปเอ้ามันก็แซ่บเดะล่ะเนาะ ขั่วแหมมันเป็นกรอบกรอบแหมกรอบกรอบกรอบอยู่กินไปกินมาก็ได้กินกับข้าวเหนียวบาดนี้เออแต่เช้าเช้าพู้นพอดีบ่ได้กินข้าวเช้าไปจ้าเก่งก็เลยแล้วข้าวเช้ากับแมงจีซอนกับข้าว